แต่อาหารที่อร่อยอร่อยผลไม้ดีๆมีประโยชน์มาฝากทุกในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไรทำกินได้เราก็กินไปนะคะของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะเราจะไม่ทิ้งนะคะ ของที่เราใช้ไม่หมดในวันเดียวเราก็จะอัดพริกป่นน้ำตาลแล้วก็เพิ่มมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงด้วยมะนาวซีกหนึ่งบีบลงไปรสชาติแซ่บในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไรสลัดก็มีอยู่บ้างนิดหน่อย แครอทนะคะ ใส่เท่าที่เรามีนี่แหละคือเมนูล้างตู้เย็นนะคะทำกินได้เราก็กินไปนะคะของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะเราจะไม่ทิ้งนะคะ ของที่เราใช้ไม่หมดในวันเดียวเราก็จะอัด สุดยอด ผัก มีพอดีวันนั้นซื้อสุกี้เจ้าดังมาที่บ้านทีนี้หมูเหลือหมูหมักเหลือใช่ไหมคะผักก็เหลือ สลัด แซ่บขอบอก แซ่บขอบอกชม สวัสดีค่ะ ดีดีนักแลอ้าว ทำกินได้เราก็กินไปนะคะของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะเราจะไม่ทิ้งนะคะ ของที่เราใช้ไม่หมดในวันเดียวเราก็จะอัดพริกป่นน้ำตาลแล้วก็เพิ่มมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงด้วยมะนาวซีกหนึ่งบีบลงไปรสชาติแซ่บในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไรในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไรชม สวัสดีค่ะ พริกป่นน้ำตาลแล้วก็เพิ่มมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงด้วยมะนาวซีกหนึ่งบีบลงไปรสชาติแซ่บในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไร สลัด สุดยอด ผัก สลัดกับแครอท สลัดกับแครอท เพราะว่ามีหมูหมักอยู่แล้ว หมูหมักอยู่แล้วแล้วทีนี้ผักเท่าที่มีก็คือในตู้เย็นจะมีกะหล่ำปลีสดใช่ไหมยายสังก็เอาใส่กะหล่ำปีใส่กะหล่ำปีแล้วก็หา อร่อยนะคะชิมแล้วแล้วทีนี้พอเวลาปรุงก็มาใส่พริกป่นนะน้ำตาลแล้วก็เพิ่มมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงด้วยมะนาวซีกหนึ่งบีบลงไป รสชาติแซ่บทำกินได้เราก็กินไปนะคะของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะเราจะไม่ทิ้งนะคะ ของที่เราใช้ไม่หมดในวันเดียวเราก็จะอัดทำกินได้เราก็กินไปนะคะของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะเราจะไม่ทิ้งนะคะ ของที่เราใช้ไม่หมดในวันเดียวเราก็จะอัดในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไรนะคะเผ็ดนิดเพราะว่าเราโรยพริกป่นลงไปนะคะพริกเผ็ดนิดแล้วก็น้ำมะนาวก็เปรี้ยวนิดเพิ่มวิตามิน สลัดกับแครอท มีพอดีวันนั้นซื้อสุกี้เจ้าดังมาที่บ้านทีนี้หมูเหลือหมูหมักเหลือใช่ไหมคะผักก็เหลืออยู่แค่ช่องฟิตไว้แล้วก็เวลาหิวไม่มีอะไรกินเราก็เอาออกมาทำอย่างนี้คือยายสังทำเป็นเหมือนคล้ายๆกับเกาเหลานะคะพริกป่นน้ำตาลแล้วก็เพิ่มมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงด้วยมะนาวซีกหนึ่งบีบลงไป รสชาติแซ่บ จบคลิปแค่นี้แต่กินต่อนะคะขอบคุณที่มารับ ในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไรเพราะว่ามีหมูหมักอยู่แล้วหมูหมักอยู่แล้วแล้วทีนี้ผักเท่าที่มีก็คือในตู้เย็นจะมีกะหล่ำปลีสดใช่ไหมยายสังก็เอาใส่กะหล่ำปีใส่กะหล่ำปีแล้วก็ สลัดก็มีอยู่บ้างนิดหน่อย แครอทนะคะ ใส่เท่าที่เรามีนี่แหละคือเมนูล้างตู้เย็นนะคะ อร่อยนะคะชิมแล้วทีนี้พอเวลาปรุงก็มาใส่พริกป่น สีดีนักแลอ้าว สลัดพริกป่นนะน้ำตาลแล้วก็เพิ่มมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงด้วยมะนาวซีกหนึ่งบีบลงไปรสชาติแซ่บในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไรเพราะว่ามีหมูหมักอยู่แล้วหมูหมักอยู่แล้วแล้วทีนี้ผักเท่าที่มีก็คือในตู้เย็นจะมีกะหล่ำปลีสดใช่ไหมยายสังก็เอาใส่กะหล่ำปีใส่กะหล่ำปีแล้วก็เพราะว่ามีหมูหมักอยู่แล้วหมูหมักอยู่แล้วแล้วทีนี้ผักเท่าที่มีก็คือในตู้เย็นจะมีกะหล่ำปลีสดใช่ไหมยายสังก็เอาใส่กะหล่ำปีใส่กะหล่ำปีแล้วก็ สลัดก็มีอยู่บ้างนิดหน่อย แครอทนะคะ ใส่เท่าที่เรามีนี่แหละคือเมนูล้างตู้เย็นนะคะสลัดก็มีอยู่บ้างนิดหน่อย แครอทนะคะ ใส่เท่าที่เรามีนี่แหละคือเมนูล้างตู้เย็นนะคะเพราะว่ามีหมูหมักอยู่แล้วหมูหมักอยู่แล้วแล้วทีนี้ผักเท่าที่มีก็คือในตู้เย็นจะมีกะหล่ำปลี สดใช่ไหมยายสังก็เอาใส่กะหล่ำปีใส่กะหล่ำปีแล้วก็ในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไรมีพอดีวันนั้นซื้อสุกี้เจ้าดังมาที่บ้านทีนี้หมูเหลือหมูหมักเหลือใช่ไหมคะผักก็เหลือดีดีนักแลอ้าว อร่อยนะคะชิมแล้วทีนี้พอเวลาปรุงก็มาใส่พริกป่น สลัดกับแครอท พริกป่นนะน้ำตาลแล้วก็เพิ่มมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงด้วยมะนาวซีกหนึ่งบีบลงไปรสชาติแซ่บเพราะว่ามีหมูหมักอยู่แล้วหมูหมักอยู่แล้วแล้วทีนี้ผักเท่าที่มีก็คือในตู้เย็นจะมีกะหล่ำปลีสดใช่ไหมยายสังก็เอาใส่กะหล่ำปีใส่กะหล่ำปีแล้วก็ในตู้เย็นไว้ทีนี้ก็เลยเสียดายเราต้องไม่ฟุ่มเฟือย มีอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ไม่ได้มีดอกไม้มาฝาก มีแต่อาหารที่อร่อยอร่อยผลไม้ดีๆ มีประโยชน์มาฝากทุก สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ไม่ได้มีดอกไม้มาฝาก มีแต่อาหารที่อร่อยอร่อยผลไม้ดีๆ มีประโยชน์มาฝากทุก นะคะ เผ็ดนิด เพราะว่าเราโรยพริกป่นลงไปนะคะพริกเผ็ดนิด แล้วก็น้ำมะนาวก็เปรี้ยวนิดเพิ่มวิตามินนะคะ เผ็ดนิด เพราะว่าเราโรยพริกป่นลงไปนะคะพริกเผ็ดนิด แล้วก็น้ำมะนาวก็เปรี้ยวนิดเพิ่มวิตามินเพราะว่ามีหมูหมักอยู่แล้ว หมูหมักอยู่แล้ว แล้วทีนี้ผักเท่าที่มีก็คือในตู้เย็นจะมี